วันนี้ก็มีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะครับผมวันนี้ก็มีคนมาปรึกษานะครับเรื่องเกี่ยวกับโดนอายัดบัญชีนะครับพอดีมีหลวงพ่อท่านหนึ่งนะครับท่านก็พิการนั่นแหละ พอท่านพิการ แล้วท่าน อ่าเล่าให้ฟังว่าท่านไปอ่า ธุดงค์อะไรเงี้ยครับแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาตามไปด้วยใช่ไหมฮะแล้วก็ด้วยความเชื่อใจนะครับหลวงพ่อก็ หลวงพี่แล้วกัน <laughs> หลวงพ่อซะแก่เลยอ่าหลวงพี่แล้วกันหลวงพี่ก็ ไอเอาบัญชีตัวเองนะครับให้กับ ลูกศิษย์ใช้นะครับพอลูกศิษย์ลูกศิษย์นะครับ <laughs> พอลูกศิษย์เขาเอาไปใช้นะครับก็เอาไปโกงคนอื่นนะครับผมทำให้อ่า ธนาคารหลวงพ่อนะครับโดนอายัดนะครับผมก็ หลวงพ่อก็เลยโทรมาปรึกษาว่าหลวงพ่อต้องทำยังไงเนี่ยมันผ่านมาหลายเดือนแล้วแหละ แต่หลวงพ่อไม่รู้จะทำยังไงก็ทางตำรวจเขาก็ไม่ติดต่อมาอะไรเงี้ยเหมือนเคยติดต่อไปครั้งแรกแล้ว เหมือนให้รอหมายรออะไรนี่แหละกับตำรวจนะฮะ ทีนี้เราเขาก็มาปรึกษาเราว่าเฮ้ยทำยังไง อ่าผมก็เลยให้คำปรึกษาไปว่าเออหลวงพ่อ หลวงพี่ <laughs> หลวงพี่ หลวงพี่แล้วก็ไปสอบถามกับตำรวจเนี่ยอ่าว่าเงินที่ อ่า หลวงพี่ติดกับไอ้ คู่กรณีอ่ะมันเยอะไหมก็ถ้ามันเยอะอะไรเงี้ยเราก็ ชดใช้ให้เขาถือว่าเป็นเวรกรรมนะครับหลวงพี่ก็บอกอย่างงี้เออหลวงพี่ก็แบบ หลวงพี่เครียดมากเลยหลวงพี่ก็แบบ เฮ้ย แบบพ่อแม่เขาก็ แก่แล้วอะเนาะแล้วหลวงพี่เขาก็บวชแล้วก็เขาก็เป็นคนพิการด้วยหลวงพี่เป็นเป็นเป็นขอโทษนะครับก็เป็นพระพิการนะฮะ ให้เราก็ อืมก็สงสารแหละแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับเราก็แค่เป็นผู้เสียหายเหมือนกันก็เลยมาปรึกษากันนะครับผม ก็หลวงพี่ก็บอกว่า อืม ถ้าหลวงพี่ติดคุกเนี่ยพ่อแม่อายุสี่สิบห้าสิบเนี่ยห้าสิบกว่าๆเนี่ยห้าสิบหกสิบ ประมาณนี้แหละครับจำไม่ได้เหมือนกันก็ หลวงพี่ก็น่าจะ อาจจะสึกแล้วก็ติดคุก มาดูแลยังไงแกก็แบบ เฮ้ย เครียดอ่ะแกเครียดแกก็มาปรึกษาแกก็เครียด ไอ้เราก็เออหลวงตอนแรกเราก็ไม่รู้เราก็พูดตามกฎหมายนะว่าติดหลวงพี่ก็ถามว่าติดคุกกี่ปีผมก็บอกว่าห้า สามถึงห้าปีอะพี่หลวงพี่ คดีฉ้อโกงอะไรอย่างเงี้ยผมก็พูดไปตามไอ้ กฎหมายที่เขาเขียนไว้นะผมก็ ผมก็เลยว่าอ้าวผมก็เลยหลวงพี่ก็เครียดผมก็เลยเออหลวงพี่มันไม่ใช่ จะอ่าโดนอายัดบัญชีแล้วก็จะติดอ่าติดคุกเลยนะมันไม่ใช่แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีการสืบสวนมีอ่าหาคู่กรณีที่เราไปอ้างถึงเขาว่าเขาเป็นคนหลอกใช้บัญชีเราอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> หลวงพี่ก็เครียดมากเลยผมก็โอ้เครียดแล้วกูทำทำพระเครียด นั่นแหละครับก็ฝากถึงนะครับคนที่จะไปโกงเอาบัญชีคนอื่นไปโกงนะครับก็ อ่ามันก็จะทำให้คนที่เราเอาไปโกงนะมันก็ลำบากนะครับผมก็ ฝากถึงด้วยนะครับเพราะว่า ทำแบบนี้มันไม่ถูกนะฮะเพราะว่าคนที่เดือดร้อนนะครับก็คือคนที่เขารับเคราะห์โดยที่ เชื่อใจนะครับเชื่อใจว่าเป็นคนดีเป็นคน ที่รู้จักกันนะครับก็ ทำให้หลวงพี่เครียดนะครับตอนนี้ก็บอกแนะนำว่าให้ติดต่อแล้วก็ชดใช้เงินที่หลวงพี่เสียไปไอ้ที่ที่โดนอายัดนะครับถ้าเงินมันมีเยอะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นล้านอะไรเงี้ยหลวงพี่บอกว่าหลวงพี่เครียดนะหลวงพี่ต้องลาออกจากพระ ลาออกจากพระแล้วก็ อ่าต้องติดคุกแล้วพ่อแม่ก็ อ่าแก่แล้วก็มีแค่สองคนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็หลวงพ่อก็หลวงพี่ก็พิการด้วยอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละฮะก็น่าสงสารนะครับผม ก็มาเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่ามีคนมาปรึกษาแบบนี้นะครับเพื่อนๆว่ายังไงบ้างนะครับผม อืม นั่นแหละครับผม ก็ฝากไปด้วยนะครับคนมิจฉาชีพนะครับอย่าไปหลอกพระหลอกเจ้าหลอกคนทั่วไปนะครับผมมัน รู้สึกแย่นะครับ รู้สึกแย่ มันไม่ดีนะครับมันไม่ดี นะครับผมก็ฝากไปด้วยครับผมขอบคุณครับ